สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในวันนี้เช้าวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ อัดคลิปให้กับทุกคนในวัน เช้าวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ 8 เดือน 8 เนาะเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ คลิปมันอาจจะรันนะคะ กว่าจะทำอะไรเสร็จก็อาจจะลงช้านะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะทุกคน <laughs> มาดูค่ะว่าวันนี้พลังงานของทุกคนในเช้าวันนี้ เป็นยังไงบ้าง พลังงานของทุกคนในเวลานี้เป็นยังไง วันที่ 8 เดือน 8 อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน รู้สึกถึงพลังงานแห่งแรงดึงดูด รู้สึกถึงพลังงานของ Infinity การ เหมือนบางสิ่งที่คุณกำลังอธิษฐานถึงบางอย่าง คุณกำลังรู้สึกถึงบางอย่าง คุณกำลังดึงอนาคตแห่งความสำเร็จเข้ามา จงเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ คุณดึงอนาคตเข้ามาจริงๆ คุณเป็นผู้สร้างอนาคตสร้างความสำเร็จ หมายเลข 14 ว้าว You are grateful for everything challenge in your life ค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ หมายเลข 14 พลังแห่งความแข็งแกร่ง พลังแห่งความเชื่อมั่น พลังในสิ่งที่คุณมี แล้วคุณก็ท้าทายเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากทำ เชื่อว่าทุกคนกำลังโชว์ power ในตัวเองอยู่ โชว์ในสิ่งที่คุณตั้งใจและมุ่งหวังนะคะ ไม่ว่า สิ่งนั้นจะคืออะไร มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ บางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า มัน ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ มันไม่อยากทำอะไรเลย มันอยากที่จะแบบว่า ได้อะไรมาอย่างง่ายๆ ไม่มีทางที่จะได้อะไรมาอย่างง่ายๆนะคะ มันจะต้องแลก ไม่แลกมาด้วยเวลา ก็เงิน ก็การเรียนรู้นะคะ หรือ ลงแรง ลงพลังนะคะ แลกด้วยเงิน เอาเงินไปลงทุน แลกด้วยเวลาก็แบ่งเวลาจากหลังที่ทำงาน แลกด้วยความรู้ความสามารถตัวเราเองก็เอาตัวเราไปเรียนรู้กับสิ่งนั้นเพื่อที่จะได้ทำในสิ่งนั้นนะคะ ความเป็นตัวตนของคุณ การเคารพตัวเองของคุณนะคะ ขอบคุณตัวเอง ภูมิใจในตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าพลังในตัวตนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณตัวเองที่คุณมาถึงในตอนนี้เวลานี้ มันคือ ความขอบคุณในตัวเอง ขอบคุณที่คุณมีความสุข ขอบคุณที่คุณมีร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณทุกอย่างเลยนะคะ ใน body ร่างกายของคุณ คุณคือบ้านของคุณนะคะ ร่างกายคือบ้านของคุณ คุณกำลังใช้ทุกอย่างนะคะ ใช้ความท้าทายเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่ในสิ่งที่ดีกว่า หมายเลข 14 คุณกำลังย้อนไปสู่นะคะ ทิศทางของการเปลี่ยนแปลง นี่คือหมายเลข 28 แน่นอน คุณมีความกล้า มีความสามารถในตัวตนของคุณเอง คุณกำลังท้าทาย ความสามารถของคุณ ท้าทายความรู้ ท้าทายหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย ท้าทายในสิ่งที่เราแบบ เราไม่อยากท้าทาย เราไม่อยากทำอะไร เราก็ต้องทำในสิ่งนั้น ท้าทายในสิ่งนั้นนะคะ เพื่อไปสู่ในทิศทางที่ดีกว่า Time to play นะคะ สวยงามมากๆ สวยงามมากๆที่สุดเลยนะคะ เชื่อว่าคุณกำลังได้ออกไปสู่การเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆในเร็วๆนี้ ความงดงามที่มีในตัวตนของคุณส่งพลังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆ ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ ว่าอยากจะ สักครู่นะคะทุกคน ไพ่ลื่นไปหน่อย สวยงามมากๆ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน อนุญาตให้ตัวคุณเอง healing grow and freedom นะคะ อนุญาตให้ตัวตนของคุณไปสู่ อิสรภาพ ไปสู่การเยียวยานะคะ ไปสู่การเปลี่ยนแปลง ไปสู่การเติบโตในทิศทางในด้านอื่นๆของชีวิต มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน ทุกคนดูสิ ทุกคน <laughs> สวยงามมากเลยนะคะ 2 ใบแรกก็ขึ้นในเรื่องของ Two of Cups แล้วก็ Ten of Cups นี่คือพลังงานของคุณ นี่คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ การเติบโต อิสรภาพ การเฉลิมฉลองนะคะ ความสำเร็จที่คุณกำลังทำได้จริง ที่คุณประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้รับข่าวดีมาก คุณกำลังทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองนะคะ เก็บเกี่ยวความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์การเติบโตจริงๆ ในเวลานี้ตอนนี้คือห้วงช่วงเวลาแห่งคุณค่าของชีวิตมากๆเลย ที่จะสะท้อนให้คุณได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในตัวตนของคุณมีค่ามากๆ คุณกำลังได้รับข่าวดี คุณกำลังได้พบเจอความรักคนรักของคุณ คุณกำลังได้แต่งงาน คุณกำลังได้สร้างครอบครัว คุณกำลังที่จะได้มีลูกนะคะ คุณกำลังได้ทำธุรกิจการงานการเติบโตในทิศทางด้านอื่นๆ Energy พลังงานของคุณกำลังทำให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันมีความสุขมาก ฉันภูมิใจมากๆที่ได้มาอยู่ตรงนี้เวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณรอคอย นี่คือมันเกิดขึ้นแล้ว มาถึงแล้ว คุณมาถึงจุดนี้แล้วแห่งความสุขจริงๆ มันคือความสุขทุกคน มันคือสิ่งที่วิเศษแสนวิเศษมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ธุรกิจการงานการเงินของคุณจะประสบความสำเร็จ เกิดการเติบโต เกิดความสุขจริงๆ ที่เบาสบายจริงๆนะคะ อุดมสมบูรณ์จริงๆ สุขภาพร่างกายที่ดี สุขภาพจิตใจที่ดี สุขภาพการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการสะท้อนความอิสรภาพของชีวิตนะคะ การเก็บเกี่ยวกำไรของชีวิต การได้ต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นๆนะคะ นี่คือสัญญาณของความสุข นี่คือสัญญาณของความรักนะคะ ที่กำลังมาหาคุณ คุณกำลังได้พบเจอคนรัก ความรักที่ ทำให้คุณรู้สึกว่าได้พบเจอกับความรักที่ สร้างครอบครัว มีลูกด้วยกันนะคะ เติบโตในทิศทางเดียวกันนะคะ มีลูกน้อยที่สวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลย เห็นไหมคะ มี หน้าที่ความรับผิดชอบ มีบริวาร มีกิจการธุรกิจที่เติบโต คุณกำลังเติบโต ทุกคนกำลังเติบโตนะคะ สายรุ้ง ที่ทอดยาวไปที่ไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยเห็น คุณจะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ในตัวตนของคุณ เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณรู้ว่าคุณทำอะไร คุณรู้ว่าคุณมีเป้าหมายอะไร มันคือ powerful มากๆในตอนนี้ มันคือคำขอบคุณในตัวตนของคุณที่คุณมาไกลมากๆแล้วนะคะ คุณกำลังสร้าง คุณกำลัง challenge ท้าทายชีวิตของคุณอยู่ คุณกำลังได้หยิบจับอะไรบางสิ่งที่คุณรอ สวยงามมากๆ คุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น โอ้โห ทุกคน say yes นี่คือ Ace of Wands คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวด้วย คุณกำลังได้เจอหรือได้พบได้เห็นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของคุณไปสู่ความรุ่งเรืองของชีวิตสู่ความเจริญรุ่งเรืองสู่การเติบโต ขยับขยายในหน้าที่การงาน หรือกำลังได้รับการติดต่อเซอร์ไพรส์มันเป็นช่วงห้วงเวลาเหมือนกับว่าคุณจะได้เห็นอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณในตอนนี้เวลานี้ทำให้คุณรู้สึกว่ามองเห็นแสงสว่างที่มีในอนาคตมองเห็นโอกาส โอกาสงาน โอกาสเงิน โอกาสเติบโต โอกาสความสำเร็จคุณกำลังเห็นบ่อน้ำที่กว้างใหญ่ เห็นท้องทะเลที่กว้างใหญ่ คุณกำลังเห็นเส้นทางชีวิตของคุณในการเติบโต เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของพลังแห่งความสุขนะคะ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงทำในสิ่งที่คุณมุ่งหวัง คุณจะเห็นหนทางการเติบโตของคุณ คุณจะเห็นข่าวดี คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์บางอย่าง คุณจะได้รับ อะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ ไม่เคยได้เห็น หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันค้างคา มันเริ่มเห็นหนทาง เริ่มกระจ่าง เริ่มเห็นความจริง เริ่ม flow เริ่มรู้สึกมีความสุข เริ่มมีพลัง เริ่มแข็งแรง เริ่มรู้สึกว่าจะทำยังไงดี จะตัดสินใจยังไงดี อยู่ที่คุณ คุณเป็นผู้นำ และคุณเก่งมาก นี่คือความ โอ้โห ทุกคน The Sun The Sun คุณกำลังเจอในสิ่งที่คุณตามหา คุณกำลังได้ รับในสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ คุณกำลังได้ เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วคุณได้สัมผัสถึงความโรแมนติกของความรักของใครบางคน หรือคุณกำลังได้รู้สึกว่า อยากที่จะทำตามความฝันของคุณให้เป็นจริง นั่นคือการได้ตามหาความฝันของคุณเจอ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างที่เป็น powerful ในตัวตนของคุณ อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันคือกำลังใจ มันคือพลังใจที่กำลังจะเกิดขึ้น มันคือ The Sun มันคือแสงสว่างที่ทอดยาวไปสู่ในทิศทางที่แบบมันมีแต่แสงสว่าง มันมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ปรากฏการณ์ใหม่ที่คุณไม่เคยได้พบเจอ ชีวิตใหม่หนทางใหม่ๆ สิ่งที่คุณรอคอยคำตอบกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้รับคำตอบ อยู่ๆคำตอบจะเกิดขึ้น อยู่ๆคุณอาจจะได้ไอเดียบางอย่าง อยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่รู้จะใช้คำพูดใด มันคือหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่เคย อธิบายหรือว่าที่เคยสื่อให้กับทุกคนไว้ว่า คุณกำลังเจอความสำเร็จอย่างที่คุณไม่ต้องการ อยู่ๆคุณอาจจะเซอร์ไพรส์ได้ เซอร์ไพรส์ถูกแต่งงาน ออกเดท กระทันหัน หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเห็นหนทางความเจริญรุ่งเรืองของตัวคุณเอง อยู่ๆคุณอาจจะได้เงินมา อยู่ๆคุณอาจจะได้ของขวัญเซอร์ไพรส์ อยู่ๆคุณอาจจะได้ พบเจอเส้นทางของชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าได้ทำธุรกิจ ได้ทำเปิดร้านเล็กๆ ได้ทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นความมินิมอลของคุณ ความ DIY ของคุณ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ไอเดียของคุณ Three of Pentacles The High Priestess เพราะคุณคือคุณ คุณคือบ้านของคุณ อย่าลืมว่าคุณเป็นใคร อย่าลืมว่าความฝันของคุณคืออะไร อย่าลืมว่าตัวตนของคุณ อย่าลืมว่าจิตวิญญาณคุณกำลังตามหาอะไร เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ Three of Cups คุณกำลังมีความสุข คุณกำลังเฉลิมฉลอง ความสุขความสำเร็จในตัวตนของคุณ จิตวิญญาณของคุณ เคารพในการตัดสินใจของคุณ จิตวิญญาณของคุณ กำลังเชื่อมโยงกับ Higher Self ของคุณที่เป็นคุณเวอร์ชั่นใหม่ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น พูดไปก็ขนลุกไปนะคะ Justice Take what you need pay what you can สิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้อง พลังงานบางอย่างที่เป็นคลื่นพลังงานของความหยินหยางภายในตัวตนคุณ คุณเป็นพลังงานหยิน คุณต้องการหยางเข้ามากระตุ้นพลังงานบางอย่างภายในตัวตนของคุณ ในการตื่นรู้ ในการพบเจอพบปะ ในการเฉลิมฉลอง ในการที่จะมี การสื่อสารนะคะ connection ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น พลังงานหยางของคุณกำลัง มีใครบางคนที่เป็นพลังงานหยินเข้ามาหาคุณนะคะ ในการปรับเปลี่ยนขับเคลื่อนด้วยความรักความโรแมนติกของ Two of Cups แล้วก็ Ten of Cups คุณกำลังเจอ Divine Masculine ของคุณ คุณกำลังเจอ Divine Feminine ของคุณ ขอบคุณที่ทุกคนคลิกเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ Justice สิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกอย่างมีทางออก นะคะ ทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนเดินไปในสิ่งนั้น เชื่อว่าทุกคนกำลังรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องคิดอะไรใหม่แล้ว ฉันต้องวางแผนอะไรใหม่แล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ Page of Cups คุณกำลังเห็นคุณในอนาคต คุณกำลังใช้ความเป็นตัวตนของคุณตอนนี้เวลานี้เห็นอนาคตของคุณ เห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ เห็นการสะท้อนสิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังปฏิญาณกับตัวเองว่าฉันจะประสบความสำเร็จ ฉันจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้นี่คือสัญญาณของความสำเร็จความมุ่งมั่นและจริงจัง Seven of Wands คุณรู้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณรู้แน่นอน เพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังคอนเนคกับสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมด ที่เป็นเรื่องของพลังงานของแรงดึงดูดที่ยิ่งใหญ่มากๆ คุณรู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง เพื่อที่ทำให้คุณมีความสุข คุณรู้ว่าความสุขของคุณคืออะไร อย่างแท้จริง ความสุขของคุณที่แท้จริง คือการที่คุณกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ รู้ว่าความเป็นธรรมชาติจะเยียวยาฮีลใจของคุณให้สู่อิสระฟรีดอมในทุกๆเรื่องได้ คุณไม่ต้องการความสุขที่ชั่วครั้งชั่วคราว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณตามหากำลังจะเกิดขึ้น Queen of Cups เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณกำลัง connect กับทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณกำลังได้ตัดสินใจ สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความทุกข์ ออกมาจากความวุ่นวาย แล้วเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณ เชื่อมโยงกับ higher self ของคุณ ดึงพลังดีๆของคุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เพราะคุณมีคุณค่ามากๆ Nine of Pentacles คุณมีคุณค่าคู่ควรที่จะได้รับกับความรักที่โรแมนติกแสนหวานแบบนี้ คุณคู่ควรที่จะได้ ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในตัวเอง โสดแบบไม่จน โสดแบบมีคุณค่ามากๆเลยนะคะ คุณอาจจะซื้อ คุณอาจจะตั้งใจซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าตั้งใจวางแผนรีโนเวทบ้าน รีโนเวทธุรกิจหรือทำอะไรบ้างก็ได้ คุณสามารถทำอะไรก็ได้นะคะ คุณทำอะไร ได้มากกว่านั้นนะคะ Devil ถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น แต่คุณไม่ยอมแพ้ คุณรู้ว่าคุณจะปกป้องตัวเองยังไง คุณรู้ว่าคุณจะปกป้องบ้านของคุณยังไง ปกป้องจิตใจของคุณยังไง แล้วสลัดสิ่งนั้นไปยังไง สวยงามมากๆ ทุกอย่างกำลังคลี่คลายเปลี่ยนแปลงสู่ในทิศทางของความจริง และสิ่งที่ถูกต้องของชีวิต ไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตาม เชื่อในพลังความดีของคุณ คุณจะตัดสินใจ คุณอยู่ในระหว่างกลาง นะคะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีซ้ายและขวา มีขาวและดำ มีแสงสว่างแล้วก็ความมืด อยู่ที่คุณตัดสินใจ อย่าลืมว่าคุณเป็นใคร ภูมิปัญญาที่คุณมี ตัวตนที่คุณมี ความสามารถพิเศษที่คุณมี สิ่งที่พิเศษที่คุณมี จะนำพาให้คุณได้เชื่อมโยงกับ connection กับจิตวิญญาณคุณ แล้วก็เดินทางสู่ความสำเร็จด้วยคุณค่าในตัวตนของคุณ จริงๆ สวยงามมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตไปสู่ในเรื่องของการงาน แน่นอน ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งในชีวิต เพราะว่าคุณกำลังเป็นอิสรภาพ คุณกำลังไปสู่อิสรภาพแห่งความสุข อิสรภาพแห่งการเงินของคุณ คุณกำลังโชคดีมาก The Sun เกิดขึ้น ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว เลเวลใหม่ของคุณ Advance บางสิ่งอย่าง บางท่านมีการ Advance ตัวเองนะคะ Advance Body ร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ มีการตื่นรู้ มีการเติบโตเต็มที่ มองเห็นอะไรบางอย่างพลังงานของตัวเองอย่างลึกซึ้งมากๆ บางท่านคุณกำลังเริ่มต้นนะคะ ที่จะได้ชะล้างสะสางกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเก่าๆเดิมๆทิ้งไปเพื่อเริ่มต้นหรือปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณเองไปสู่คุณค่าแห่งการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าของชีวิต อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย จงเชื่อใจพลังงานในตัวตนคุณที่คุณกำลังมีเซนส์รู้สึกสัมผัสกับบางสิ่งบางอย่าง วางแผนดีๆในช่วงนี้นะคะ บางท่านอาจจะเกิดขึ้นเลยภายในเร็ววันนี้ไม่กี่วันไม่กี่นาทีข้างหน้า เกิดข่าวดี เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการติดต่อ เกิดการคลี่คลายสู่ในทิศทางความสุขของคุณ หรือกำลังที่จะได้เหมือนกับว่าอาจจะเป็นคือในช่วงอาจจะเป็นแบบ 3 สัปดาห์นะคะ 3 เดือนหรือว่าเลย 3 เดือนไปสำหรับหลายท่าน คือภายในสิ้นปีนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเติบโตในงานในเงินนะคะสำหรับทุกๆคนหรือว่างานใหม่จ็อบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน คือความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ งานมั่นหมายงานเฉลิมฉลองการพบเจอ ออกไปสู่ทิศทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะสวยงามมากๆจริงๆ Warning นะทุกคนเตือนนะคะบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะปัญหาบางอย่างเพราะฉะนั้นใจเย็นนะคะ control energy พลังงานของตัวคุณเองเพราะคุณมีคุณค่าคู่ควรที่จะได้เป็นเพชรเม็ดงามนะคะแล้วก็ได้รับสิ่งที่คุณรอคอยคุณอาจจะได้มีใครมาขอคุณแต่งงานได้รับแหวนเพชรหรือเปล่านะหรือคุณกำลังที่จะแบบ คือไม่ว่าคุณกำลังจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ก็ตามแต่ จงบอกตัวเองว่าคุณคือคนที่โชคดีคุณคือเพชรคุณคือความเจรไนความแสนวิเศษคุณคือทรัพย์สินที่มีค่าในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ เป็นความใจร้อน เป็นความอีโก้ เป็นอารมณ์ ใจเย็นๆค่ะ control ตัวเองนับหนึ่งให้ถึงพันคุณมีค่าคู่ควรที่จะได้เจอสิ่งที่ดีมากกว่านั้นนะคะพบเจอสิ่งที่ดีมากกว่านั้นจงหวงแหนทรัพย์สินคุณค่าในตัวตนของคุณกรี๊ดมากๆเลยนี่คือ box คุณกำลังได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์ระฆัง คุณกำลังได้ เหมือนสิ่งที่คุณขอไว้กำลังจะเป็นจริง คือคุณกำลังเหมือนกับว่ากำลังเดินไปทิศทางไหนสักที่หนึ่งแล้วกำลังลุ้นว่าเอ๊ะคุณจะได้ไหมคุณจะประสบความสำเร็จไหมแต่มันเซอร์ไพรส์มากมันช็อกเซอร์ไพรส์วันเวลากำลังทำให้คุณได้เห็นประสบการณ์บางอย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง อนุญาตให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเป็นไปตามธรรมชาติ Use your intuition ใช้สัญชาตญาณของคุณเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณ ใช้สัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจ อย่าเพิ่งเอะใจอะไรไปก่อนอะไรบางอย่างที่ยังมองไม่เห็นนะคะ อารมณ์เราทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทิศทางของเรื่องราวนั้นๆ จริงๆ ใจเย็นๆค่ะ ทุกอย่างมีเหตุผล และทุกอย่างมีtiming ของเรื่องราวนั้นๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Wealth ความมั่งคั่ง โอ้โห time to get out and have fun นะคะ marriage ค่ะ คุณกำลังได้แต่งงานสร้างครอบครัวประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้เจอคนรักของคุณ spiritual love soul contract soul connection twin flames ความรักของใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาสำหรับบางท่านด้วยได้ยินแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาดูไพ่คำตอบของทุกๆคน บางท่านอาจจะได้เดินทางนะคะ ท่องเที่ยวหรือว่าพักผ่อนหรือว่ากำลังที่จะได้นัดพบเจอกับใครบางคนกับเพื่อนด้วยในช่วงนี้ หรือว่าการทำธุรกิจหน้าที่การงานใด ๆ ก็ระวังเรื่องข้อเอกสารนะคะ ธุรกิจคือธุรกิจเพื่อนคือเพื่อน อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่าย ปรึกษาหารือพูดคุยกับครอบครัวนะคะ justice เกิดขึ้นทุกอย่างมีทางออกการพูดคุยกันอย่างมีเหตุและผลนะคะ ทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไปสู่ทิศทางของการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ ทุกคนไพ่ใบนี้เกิดขึ้นหนึ่งดาบ คุณกำลังได้ตัดสินใจอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ จะมีเรื่องที่คุณจะต้อง control ตัวเองและตัดสินใจ เหตุผลความจริงกำลังจะปรากฏ มีสติมีสมาธิกับการตัดสินใจ การเลือก แล้วการใช้คำพูดการเจรจา แล้วค่อยตัดสินใจบางอย่าง เชื่อว่าคุณต้องการเวลาที่ตัดสินใจ คุณต้องการเวลาที่จะฮีลใจตัวเอง คุณต้องการเวลาที่จะฝึกฝนตัวเอง เพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ชัยชนะ นี่คือสัญญาณของชัยชนะ คุณกำลังมองชัยชนะมองความสำเร็จของคุณ ขอคำตอบให้กับทุกๆคนในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอคำตอบให้กับทุกๆคน Ask for help คุณต้องการความช่วยเหลือ อาจจะมีที่ปรึกษาค่ะเพื่อนหรือว่าครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในด้านอื่นๆก็ได้เช่นกันกับคนที่หาคนดี คนดีนั้นมีเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ แต่อาจจะหายากกับคนดีๆนะคะ เพราะว่าคนไม่ดีก็เยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายนะคะทุกคน ย้ำอีกครั้ง The situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้นค่ะ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆผ่อนคลายกับตัวเอง Let's go ลุยค่ะ อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า คุณอาจจะได้ตัดสินใจ คุณอาจจะได้รับคำตอบ คุณอาจจะได้เคลียร์กับปัญหาที่คุณรอคอยและต้องการ เชื่อว่าเร็วๆนี้แหละนะคะ อย่างที่บอกไป สิ่งที่คุณรอกำลังจะเกิดขึ้น คิดบวกไว้ remain positive ย้ำเตือนพลังงานบวกๆนะคะ ให้กับตัวเองไว้นั่นเอง สวยงามมาก Meditation brings answer สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้กับคุณ You already คุณพร้อมแล้ว ลุยค่ะ ไม่ว่าความฝันของคุณจะคืออะไร นี่คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ งดงามมากๆ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน งานจะมา เงินจะมา การเติบโตจะมานะคะ และเชื่อว่าทุกคนมีความเก่งความสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่ระดับที่ advance มากกว่า หรือว่ามองเห็นโอกาสใหม่ๆในการเปลี่ยนแปลงคลื่นพลังงานของธุรกิจการเติบโต โลกมีการเปลี่ยนแปลงทิศทาง มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ยุคใหม่ เพราะฉะนั้นยุคใหม่เนี่ยสำคัญมากๆที่เราจะต้องมีต้นทุนในทั้ง ความแข็งแกร่งร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณนะคะ ความแข็งแกร่งในด้านความรู้ การฝึกฝนตัวเอง แล้วก็การวางแผนในสิ่งใหม่ๆ เชื่อว่ามันเป็นความท้าทายทุกคนอย่างที่บอกไปมันคือความท้าทาย มองให้มันเป็นเรื่องสนุกสนาน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เรามีความสุข มันมีเรื่องราวตื่นเต้น ถ้าเรารู้สึกว่าเรานิ่งกับตัวเอง เราเบื่อกับตัวเอง ถ้าเรานิ่งเราเฉย เราไม่คิดวางแผนหรือมีมุมมองใหม่ๆ มันอาจจะทำให้เราเบื่อ เซ็งนอย ขี้เกียจโน่นนี่นั่น มันเป็นเรื่องราวของการเจ็บป่วย แล้วก็เรื่องของอารมณ์ด้วยเช่นกันนะคะ ว้าว สวยงามค่ะ วันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ไปก่อน สวัสดีค่ะ